สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact นะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านไม่ได้ไลฟ์เนาะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทั้งทางหลังไมค์แล้วก็ True Wallet ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ เริ่มก็คือวันนี้แม่บ้านคือจะมาเปิดสุ่มกาชานั่นเองนะคะ เรื่องของเรื่องก็คืออยากได้ Rosaria นะคะทุกคน แล้วก็คืออยากได้อะ <laughs> คือแบบแม่บ้านชอบตัวนี้ถึงมันจะเป็นสีดาวก็เถอะไม่เป็นไรคือ ชายอะไรคนเนี้ยไม่เอาจะเอา Rosaria นะคะ ก็ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็เลยจะมาลองเปิดสุ่มกันนะคะ เดี๋ยวเรา บ้านซื้อก่อน โอเค ก็ ถ้าได้แล้วก็จะหยุดเลยก็หวังว่าจะได้นะ เฮ้ย โอเค เรามาเริ่มกันเลยตอนแรกก็ว่าจะรอแหละ แต่แบบ อยากได้อะ โอเคก็ขอแค่น้อง Rosaria คนนี้เฉยๆเองเนาะ เอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะ มาพร้อม เริ่ม ลุย ม่วง ม่วง ออกไว้ Rosaria เอาลืมกด skip อีกแก ลืมตลอด ไม่เคยไม่ลืมมาเราอะ ไอ้บ้านเนี่ยไม่เคยไม่ลืมเลย เราไม่ได้เปิดผิดตู้ใช่ปะ <laughs> บาบาร่าอีกแก เพื่อน้องบาบาร่ายอมรับ โอเค ไป ม่วง อะไรคือการที่เราต้องมานั่งลุ้นสีม่วง skip ยังไงทุกคน จะมีขึ้นให้กดทางมุมขวาบนใช่ไหม แต่บ้างกดไม่ทัน นี่ก็จะแบบเป็นอะไรที่สั้นมาก อ้าว ออกเป็นอาวุธเฉย โอ้ ตัวละครฉันล่ะ ตัวละครฉันล่ะ จะได้ Rosaria ไหมเนี่ย เวลาเราอยากได้อะไรแล้วมันเกมมันมักจะไม่ค่อยให้เราได้แบบ โอ้ย ได้ฟิชอีกแล้วอะ อยากเล่น Rosaria ไง นี่ไปลองมาเล่นแล้วด้วยโอเคอยู่นะ โอ้โห ออกเป็นอาวุธเฉย เอากดข้ามไม่ทันอีกแล้ว ได้อาวุธเนี่ยก็ช้ำกว่าอีกนะ อยากได้ตัวละครนะทุกคนโอ้โห บาบาร่าอีกแล้ว สงสัยเราจะเป็นบาบาร่า46อะทุกคน พูดถึงปุ่มข้ามมันก็ไหวเหมือนกันเนาะ นี่เราได้สีดาวอีกแล้วปะเนี่ย <laughs> ก็อยากได้ Rosaria เฉยๆอ่ะโอ้โห น้องฟิช โอ้โห หลุดเลทด้วยทุกคน น้องอะไรก็ไม่รู้ตัวนี้แม่บ้านไม่รู้จักชื่อดีโอน่านะ ฮ่าฮ่าหมดแล้วรอบสุดท้าย มากกว่ากี่รอบอ้าว <laughs> ไม่นะกลายเป็นสีทองไปแล้วทุกคน ไอ้มาแล้วมาแล้วเอาเมื่อกี้มันมีม่วงกับทองใช่ปะไม่เห็นไม่เห็น รอบสุดท้ายพอดีเลย สีทองออกมาเป็นชายแน่เลย อือโห เราก็ได้ Rosaria แหละ <laughs> กดจนได้ชายเลยทุกคน มาคู่กันเลยทีนี้ โอเคโอเคอย่างนี้ก็ได้ โอเคอยู่ แต่เดี๋ยวนะมันเป็นธาตุเดียวกันใช่ไหมขอดูก่อนนะคะทุกคน เมื่อกี้น้องบาบาร่าก็ นี่ธาตุรู้สึกจะเป็นธาตุน้ำแข็งนะ เขาว่านางเป็นแม่ชีแล้วนางก็เป็นแวมไพร์ด้วย ซึ่งนั่นแหละนะ อีแม่บ้านได้แม่ชีไม่ใช่หมายถึงได้ Rosaria มาแล้วก็ได้ นะแล้วก็ได้ชาย <laughs> ได้ชายเฉยอะ ชายนี่มันธาตุอะไรเนี่ย ธาตุน้ำปะ แล้วดูตรงไหนเนี่ยมั่งเนี่ย อ๋อ นี่ไงธาตุน้ำ อันนี้จะเป็นน้ำแข็ง โอเค โอเค อย่างน้อยก็เหมือนจะ complete นิดนึงนะคะ แต่ว่า <laughs> เปิดเกลี้ยงเลยนะทุกคน ทั้งหมด8รอบนะคะ แล้วก็ได้ตัว5ดาวมาเฉยเลย โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดทีมก่อน แม่บ้านจะใช้ Rosaria แต่แม่บ้านยังปั้นหนิงกวงไม่ถึงไหนเลย
I hear you've got a job for me.
เราก็ต้องปั้นกันหน่อยนะ โอเคค่ะ ได้มาเร็ว เดี๋ยวค่อยไปปั้นชายทีหลังละกัน ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับ Genshin Impact นะคะ แม่บ้านก็จะไลฟ์จะมากกว่าเนาะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ เข้ามาทำผลรายวันเสร็จก็ออกนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่ติดตาม Genshin Impact อยู่นะคะ จะพยายามทำคลิปหรือว่าไลฟ์มาลงนะคะ แต่ว่าคลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเปิดกาชามากกว่าเนาะ โอเค ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวที่อยากได้กันนะคะ โชคดีนะคะ
Work